กันเลย ลู่ที่หนึ่งเนี่ยใส่เสื้อสีเขียวบ้านดอนเข้า
ใช่
ลู่ที่สองใส่เสื้อสีส้มนั่นก็คือมุกดาหาร
ใช่
เอาละครับลู่ที่สามครับตรงกลางนั่นก็คือสุรินทร์
ถูกต้อง
นอกสุดเลยนายงวิทยา เอาละเที่ยวนี้เข้าเทียบทุ่นนิ่งแล้ว
ค่ะ ก็มาดูครับเยาวชนหญิงไทยครับนี่ อนาคตของชาติ จะขาดเธอก็ไม่ได้
ใช่
ดูครับเยาวชนหญิง คนรุ่นใหม่ไฟแรง ประเภทของเรือยาวมังกรสิบฝีพายครับหรือว่า Ten Paddle Dragon Boat เข้าเทียบทุ่นครับนิ่ง
สยบความเคลื่อนไหว
เอาละครับมุกดาหารระยะนี้คว้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ
ขออนุญาต
ของทางด้านบ้านดอนเข้าครับเหรียญทองแดงกีฬาแห่งชาติออกมาจริงๆซะด้วยเอาเลยตอนนี้ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างตีต่างคนต่างขยี้ต่างคนต่างขยำเรียกว่าซัดกันนัวเนียเหมือนแม่ค้าทะเลาะกันในตลาดเทศบาลเมืองคงเลยตอนนี้ต่างคนต่างปรีกันมาปรีกันมายังดูไม่ออกบอกไม่ได้ลูกหนึ่งกับลูกสองระหว่างมุกดาหารกับบ้านดอนเข้าเอาเลยพี่หมายพี่หมายกับบ้านดอนเข้าพี่หมายพี่หมายกับมุกดาหารต่างคนต่างปรีกันมาปรีกันมากอดกอดกอดปาต้องโกแล้วครับพี่น้อง
เรียกว่าปาตะโกแยกจากกันไม่ได้ถ้าแยกจากกันตัวในตัวหนึ่งไปค้าคิดตังค์ละที3 บาทก็ไม่น้องเอาไว้ตาโหตาเปิดขึ้นมาครับตัวหนึ่งนี่คือทางด้านของบ้านเราเท่านครราชสีมาพัฒนาเบียไทยเสียไทยไหลแสงมาทางด้านมุกดาหารเราจะรอดปลอดภัยไหมนี่หมาย เที่ยวนี้ไม่บอกกันแล้วเอาเลยอินซีอีสานมุกดาหารไก่เรือนแสนแดนอีสานกลางปีกเลยอยู่ที่ตรงกลางแข่งขันจะหนีเราปลอดภัยไหมเอาเลยต่างคนต่างไปดอนเข้ามุกดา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 และใครล่ะครับพี่น้อง
เข้าเส้นชัย
ใครอะพี่โจ
ใครอ่ะ
ไม่รู้นะผมรู้ว่ามันแดดมันแสงตาพี่
ไม่รู้
เพราะว่าพี่โจไม่ได้เอาแว่นมา
ก็ดูแล้วครับนะดูแล้วนะน่าจะเก็บอีก4 แต้มเนาะ